สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้จะพามาดูรุ่นนี้นะคะ ที่กำลังประกอบเสร็จใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮีโน่หัวหน้ายักษ์ตอนเดียวนะคะ ประกอบเป็นคัสซีไทยนะคะ เป็นประกอบหัวลากคัสซีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะคันนี้ยังว่างยังโสดค่ะ เป็นเครื่อง Jo เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่องธรรมดา ห้า สูบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าทำขึ้นเป็นรถดัมพร้อมใช้งานนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทค่ะ พร้อมเล่มทะเบียนพร้อมใช้งานเลย คันนี้สามารถสั่งสเปคได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่วง กระบะนะคะ แล้วก็เป็นงานสีงานตกแต่งภายในนะคะ สามารถสั่งได้รอบๆคันเลยค่ะ คันนี้ยังว่างยังโสดนะคะ ฝากถึงลูกค้าทุกๆท่านด้วยที่อยากได้ราคาเบาๆ ตัวนี้จะเป็นเครื่องธรรมดาหน้ายักษ์ Jo เจ็ด ซี ค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในคันนี้คันนี้กันบ้างเนาะ สภาพเก่าญี่ปุ่นเลยนะคะ อ่า คันนี้ก็จะเป็นเบาะเรียงสามตัวนะคะ อ่า สภาพญี่ปุ่นเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะ ตัวนี้ เบาะเรียงสามค่ะ ตัวนี้ยกขึ้นนะคะ เราก็จะหุ้มใหม่ให้ทั้งสามตัวเลย ข้างล่างก็ถอดรื้อซักซักล้างให้นะคะ ใหม่ ทั้งคันเลยจ้ะ ตัวนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนิสสันนะคะ ลูกค้า สวยๆเลย คัสซีตัวนี้นะคะ สวยมากนะคะ ปีกคัสซีนะคะ อ่า ใหญ่ๆนะคะ อยู่ประมาณ หกเจ็ดมิลนั่นแหละค่ะ <coughs> เครื่องตัวนี้สวยมากๆนะคะ เป็นเครื่อง Jo เจ็ด ซี หัวเดี่ยวคันนี้นะคะ อ่า ประกอบช่วงล้อเรียบร้อยแล้วค่ะ คัสซีสวย เพลาท้ายนะคะ ยังว่างยังโสดเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะคะ ลงใหม่แล้วก็ประกอบให้ทุกท่านได้มารับชม ถ้าชอบเป็นรุ่นนี้มาสั่งสเปคนะคะ ได้นะคะ ชอบสีไหนแบบไหนสั่งได้เลย หน้ายักษ์คันนี้ สภาพหัวนะคะ มาจากญี่ปุ่นเป็นสีขาว ยังว่างยังโสดด้วยนะคะ ท่านไหนชอบอยากรับเป็นรุ่นนี้นะคะ มาดูได้ ราคาพร้อมใช้งานอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทค่ะ เลือกลายเลือกสีได้เลย รอรับกลับไปใช้งาน คันนี้ก็จะใช้เวลาทำอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบ วันนะคะ ลูกค้า ขึ้นกระบะงานสีเนาะ รับกลับได้เลย ท่านไหนมองหาอยู่มาดูได้ที่อู่หรรษาค่ะ ตัวนี้เป็นหน้ายักษ์ Jo เจ็ด ซี นะคะ ลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ